เราจะเห็น เราจะเชื่อ เราจะเป็น เราจะปรากฏในสิ่งที่เราเชื่อนะพี่น้องครับ พี่น้องเชื่อไหมว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้เนี่ย สมองของเราความคิดของเราจิตวิญญาณของเราเนี่ย มันจะมีตัวกรองพิเศษ ตัวกรองพิเศษนั้นก็คืออะไร ก็คือความเชื่อ เราเชื่อสิ่งใดเนี่ย เรามักจะเจอสิ่งนั้นบ่อยๆ มักจะแบบอยากจะฟัง อยากจะพูด อยากจะอะไรแต่เพราะสิ่งนั้น สิ่งไหนที่เราไม่เชื่อมีเหตุผลดีขนาดไหนครับ เราก็จะไม่เห็น มันอัตโนมัติเลย เพราะฉะนั้นต้องระวังความเชื่อให้มากๆนะพี่น้อง ว่าเราเชื่ออะไรนะฮะเราเชื่อสิ่งใด สิ่งนั้นจะปรากฏ มันเป็นกฎแรงดึงดูด หนึ่งในกฎแรงดึงดูดก็คือความเชื่อ สังเกตง่ายๆก็คือว่า อย่างเวลาเราทำคลิปไปคลิปหนึ่งนะครับ เอาคลิปเรื่อง คลิปเรื่องอะไรสักเรื่องนึงเอาเรื่องพระเครื่องก็ได้ จะสังเกตว่าคลิปเดียวกันเนี่ย มีพี่น้องหลายท่านบอกว่าสุดยอดมากเลยอาจารย์ เป็นความรู้ที่ดีเยี่ยมนะครับเป็นความรู้ที่โอ้โหยังไม่เคยได้ยินเลย แต่คลิปเดียวกันนะครับ บางคนก็เข้ามาบอกว่าไม่ได้เรื่องเลย เข้าดงเข้าป่าออกทะเลไป เห็นไหมคลิปเดียวกันนะคลิปไม่ผิดนะฮะแต่คนเนี่ยที่มาดูเนี่ยมันอยู่ที่พื้นฐานความเชื่อ เขาเชื่อในสิ่งที่คุณพูดหรือเปล่า ถ้าเขาเชื่อในสิ่งที่คุณพูดสิ่งนั้นก็สุดยอด ถ้าเขาไม่เชื่อสิ่งนั้นมันก็ไม่มีความหมาย เห็นไหมครับ พูดดีขนาดไหน นี่คือสิ่งที่เราต้องระวังเพราะอะไรครับ จงระวังว่าสิ่งที่เราเชื่อในหัวของเราเนี่ย ในหัวของเราเนี่ย มันคืออะไร ถ้าสิ่งที่เราเชื่อในหัวของเรา มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นก้าวหน้าขึ้น สิ่งนั้นล่ะแย่เลยเพราะอะไร เราจะไม่เห็นไม่พยายามที่จะสอดแสวงหาไม่พยายามที่จะเปิดรับสิ่งนั้นเลย มันจะบล็อกตั้งแต่ข้างในเรา เพราะฉะนั้นความเชื่อข้างในจะต้องส่งเสริมตัวเราให้เจริญก้าวหน้านะพี่น้องที่เคารพครับ